ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการถอดสลักข่าวกันต่อนะคะ ประเด็นของเราในคืนนี้ร่วมพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวการเลือกรับประทานอาหารเจให้มีประโยชน์ต่อสุขภาพของคุณค่ะ ซึ่งถือว่าปีนี้เป็นปีที่พิเศษมากๆนะคะ เรามีการทานเจกันถึง2หนและเป็น2หนที่ติดกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เรามาเก็บเกี่ยวเอาความรู้เรื่องราวของการรับประทานอาหารเจ ให้มีประโยชน์ที่สุดกับร่างกายของคุณกันดีกว่านะคะ กับแขกรับเชิญของเราค่ะ ขอต้อนรับคุณสุจิตสาลีพันธ์นะคะ นักวิชาการสาธารณสุขเชี่ยวชาญด้านโภชนาการสำนักโภชนาการกรมอนามัยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะ พบกันอีกหนึ่งครั้งนะคะ
ค่ะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณสุจิตมากๆเลยที่ได้มาให้ความรู้กับเราเรื่องของการทานอาหารเจ
ค่ะ
หลังจากที่ช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะ แล้วก็คุยกันไปแล้วนะคะ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวก่อนจะมาครั้งล่าสุดที่ใกล้ละ 24 ตุลาคมนี้ใกล้จะถึงละ
ค่ะ
เอาก่อนหน้านี้ดีกว่าค่ะ 24 กันยายนถึงวันที่ 2 ตุลาคมที่ผ่านมาบรรยากาศการทานเจของพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมาครั้งแรกของปีเป็นยังไงคะ
จริงๆแล้วน่าจะมีคนดูแลสุขภาพมากขึ้นนะคะก็เลยน่าจะมีความนิยมที่จะกินเจมากขึ้นนะคะเพราะว่าทุกคนก็บอกว่าการที่กินเจเนี่ยนอกจากว่าดีกับสุขภาพแล้วก็สุขภาพทั้งสุขภาพกายแล้วก็สุขภาพใจด้วยใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ได้บุญอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็ยินดีที่จะทำนะคะ จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
ค่ะ
สังเกตดูว่าคนไทยเนี่ยปัจจุบันนี้ก็ดูแลสุขภาพตัวเองมากขึ้นกว่าเมื่อก่อนนะคะ
ใช่ค่ะนะคะ ทางกรมอนามัยเราเองได้มีการลงไปสำรวจตลาดไหมคะ แล้วก็รวมไปถึงสำรวจการทานเจของพี่น้องประชาชนในช่วงที่ผ่านมา นอกจากว่าจะรู้ถึงจำนวนของผู้ที่ทานเจเพิ่มมากขึ้นละ
ค่ะ
ร้านอาหารเจยังมีมากเพิ่มขึ้นด้วย
มากค่ะ น่าจะมากขึ้น เพราะว่าเดี๋ยวนี้ ไม่จำเป็นต้องเรื่องเทศกาลกินเจนะคะ ร้านอาหารเนี่ยมากขึ้นตามปกติอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
ยิ่งเทศกาลกินเจเนี่ยบางร้านเนี่ยที่เคยขายอาหารปกติก็ต้องมาขายอาหารเจนะคะ
ค่ะ ค่ะ นะคะก็จะเห็นว่ามีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ค่ะ ค่ะเพิ่มมากขึ้น
ถึงแม้ว่าอาจจะไม่ต้องรอในช่วงของเทศกาลการทานเจ
ค่ะ
ก็มีให้พวกเราได้เลือกรับประทาน
ใช่
ถ้าเราอยากทานเจในมื้อนั้นๆนะคะคืออาจจะหาได้ง่ายกว่าเมื่อก่อน
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ค่ะได้ค่ะใช่
นะคะแต่ถ้าพูดถึงสัดส่วนของผู้ที่ทานเจ ปัจจุบันนี้เนี่ยทางกรมก็สำรวจว่ามีผู้ที่ทานเจมากขึ้น
ค่ะ
ค่ะนะคะแต่ทีนี้ค่ะคุณสุจิตขาปีนี้เนี่ยโอ้โหมี2ครั้งเลย
ค่ะ
นะคะ เนื่องจากว่าตามความเชื่อว่าโอ้โหเป็นปีที่ดีมากๆ และเป็นช่วงเดือนที่ดีมากๆ
ค่ะ
การทานเจก็มีให้ได้ทานกันอีกครั้งหนึ่ง
ครั้งหนึ่ง
ดังนั้นเรามาเตรียมตัวดีกว่านะคะ ว่าการทานเจครั้งที่2ที่กำลังจะมาถึงต่อไปจากเนี้ยเราควรเตรียมตัวกันอย่างไรค่ะ
ค่ะ จริงแล้วการทานเจเนี่ย บางท่านก็ทานตั้งแต่รอบที่แล้วแล้วนะคะ
ค่ะ
รอบนี้ก็อีกก็อาจจะมีความตั้งใจที่จะทานอีก แต่บางท่าน รอบที่แล้วอาจจะไม่ได้ทานนะคะ ก็รอบนี้ก็กลับมาทานนะคะ
อืม ค่ะ
การทานเจที่ดีกับสุขภาพเนี่ยมันก็เหมือนกับทานอาหารปกติอะค่ะ
อืม
นะคะ ที่ต่างจากอาหารปกติก็คือแหล่งของโปรตีน
ค่ะ
นะคะ แหล่งของโปรตีนนี่ถ้าเผื่อเป็นเจเนี่ยก็จะต้องเป็นโปรตีนจากพืช
อื
นะคะโปรตีนจากพืชเนี่ยที่หลักๆ
ม
ส่วนใหญ่เลยคือถั่วเหลือง
ค่ะ
นะคะ ถั่วเหลืองแล้วก็ผลิตภัณฑ์จากถั่วนะคะ อย่างเช่นเต้าหู้แข็งเต้าหู้หลอดขาวนะคะ
อืม
หรือไม่ก็เป็นเต้าหู้แผ่น
ค่ะ
เต้าหู้กระดาน หรือแม้แต่น้ำเต้าหู้
ค่ะ
นะคะ แล้วก็เป็นพวกฟองเต้าหู้ต่างๆ หรือบางทีก็ทำเลียนแบบอย่างเช่นโปรตีนเกษตรอะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นแหล่งของโปรตีนที่มาจากพืช
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงเนี้ยที่สำคัญก็คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการกินเจเนี่ยก็ต้องเน้นเรื่องให้ได้ครบสารอาหารครบถ้วนด้วยนะคะ
อืม
ก็เป็นคาร์โบไฮเดรตก็มาจากข้าวแป้งนะคะซึ่งเราได้อยู่แล้วเพราะทานเจก็ต้องทานข้าวแป้งทานเส้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ถ้าเป็นแหล่งของโปรตีนก็มาจากเป็นพืชเป็นถั่วเหลือง เป็นเต้าหู้นะคะ
ค่ะ
เป็นน้ำเต้าหู้ซะนะคะ แล้วก็เป็นผัก ผักนี่ก็เหมือนเดิม แต่ผักนี่ถ้าเผื่อในของจะงดผักที่มีกลิ่นนะคะ
อืมกลิ่นฉุนกลิ่นแรงๆอะไรอย่างงี้นะคะ
พวกค่ะค่ะใช่ค่ะ แล้วแกงก็คือผลไม้นะคะ
ค่ะ
ที่สามก็เป็นไขมัน
ค่ะ
นะคะ ซึ่งตรงนี้มันก็เหมือนกับได้ครบถ้วนตามปกตินะคะ
อืมนะคะซึ่งในอาหารเจของเรานี่นะคะถึงแม้ว่าเราอาจจะต้องใช้แป้งนะคะหรือว่าถั่วค่อนข้างเยอะสักนิดนึงแต่ว่ามันก็มีสารอาหารที่มันจะมาทดแทน
เยอะ เยอะ ค่ะ ใช่
ในการรับประทานอาหารในภาคปกติได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
คือพูดง่ายว่าอาหารเจก็มีสารอาหารครบ5หมู่เหมือนกัน
ครบค่ะ
ถ้าเราเลือกทานให้ถูกต้องนะคะทีนี้ค่ะเขาบอกว่าการกินเจเนี่ยเราทานส่วนหนึ่งก็เพื่อ
ใช่
การที่อาจจะส่งเสริมในเรื่องของความเชื่อ
ได้บุญ
กินด้วยการได้บุญ
ค่ะ ได้บุญ
จิตเมตตานะคะกินด้วยการที่จะเว้นกรรม
ค่ะ ค่ะ
ไม่เบียดเบียนสิ่งที่มีชีวิตนะคะแต่ว่าเหนือสิ่งอื่นใดก็คือต้องกินเพื่อที่จะให้สุขภาพดีด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะกินแล้วก็ต้องแบบไม่เบียดเบียนตัวเองด้วยนะคะ ไม่เบียดเบียนไม่ให้เป็นโรคค่ะเพราะนั้นเวลากินก็ต้องกินให้ได้ครบ
เนี่ยอันนี้สำคัญนะคะค่ะ
ถึงแม้จะเป็นระยะเวลาสั้นๆนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นถ้าเผื่อเป็นโปรตีนเนี่ยที่มาจากเป็นพืชเนี่ย ส่วนใหญ่ถ้าเป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์เนี่ยส่วนประกอบของโปรตีนคือกรดอะมิโน
อื
acid นะคะ
มค่ะ
ที่เรียกภาษาทางวิทยาศาสตร์เนี่ยค่ะมันก็แยกเป็นแบบจำเป็นกับไม่จำเป็นไอ้ที่จำเป็นก็คือร่างกายสร้างไม่ได้
ค่ะ อา
แต่ในเนื้อสัตว์ถ้ามาจากเนื้อสัตว์เนี่ยจะมีครบ
ค่ะ
นะคะ แต่ถ้าเผื่อมาจากพืชเนี่ยมันจะขาดบางตัว
อื
อย่างเช่นถั่วเหลืองอาจจะขาดที่เราเรียกว่า
ม
amino acid ที่เรียกว่าเมไทโอนีน แต่มันก็จะมีในข้าว
ค่ะ อ๋อข้าวก็จะช่วยเสริม
แต่ใน ใช่แต่ตอนนี้ข้าวนี่ก็เป็นโปรตีนเหมือนมีแหล่งโปรตีนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ
แต่อาจจะขาดตัว amino acid ที่เราเรียกว่าไลซีน ก็มากินด้วยกันอะไรประมาณแบบนี้
อ๋อ มันก็จะได้ครบกัน
ได้ครบเลย
นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยนอกจากว่าเราจะทานเจนะคะ ด้วยจิตที่เมตตาทานเพื่อที่จะละเว้นการทำกรรมหรือว่าเบียดเบียนชีวิตสัตว์แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เราเองก็ต้องไม่เบียดเบียน
ตัว
ความรู้สึกหรือว่าตัวเราด้วย
ใช่
ก็คือพูดง่ายๆว่ากินให้มันได้สุขภาพที่ดีนั่นเองนะคะทีนี้สำหรับคนที่เป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ
โรคประจำตัวล่ะคะที่ผ่านมาในเรื่องของการทานเจก็สามารถทานได้ใช่ไหมคะ
ทานได้ทานได้ค่ะก็ทานได้เหมือน
อย่างผู้สูงอายุผู้ป่วยเป็นโรคเบาหวานความดัน
ค่ะ ได้ ได้ค่ะ
มีคำเตือนไหมคะคุณสุจิต
จริงๆแล้วถ้าเผื่อเป็นในเรื่องของพวกเบาหวานพวกอะไรนะ
ค่ะ
ก็คำเตือนก็เหมือนกับที่เขาปฏิบัติอยู่ปกติใช่ไหมคะอย่างเช่นพวก
ค่ะ
ข้าวแป้งใช่ไหมคะก็ต้องเลือกชนิดที่
อืม
มีกากใยอาจจะต้องเป็นข้าวกล้องเจก็ยังทานได้อยู่ใช่ไหมคะทานผักก็เจก็ยิ่งเน้นผัก
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
นะคะแต่ถ้าให้ดีในเรื่องผักเนี่ยเราจะต้องเน้นในเรื่องของผักสดด้วยผักกับผลไม้สดเพราะว่า
ผักสด ถ้าเทียบผักสดกับผักต้มผักนึ่งเนี่ยผักสดเนี่ยย่อมดีกว่าอยู่แล้ว
ค่ะ ดีกว่าอยู่แล้วค่ะดีกว่าอยู่แล้วเพราะว่าถ้าเผื่อเราผ่านกระบวนการไปเนี่ยต้มนึ่งย่างเนี่ยคุณค่าทางโภชนาการลดลง
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะคะอย่างเช่นวิตามินที่อยู่ในผักเพราะวิตามินที่ละลายน้ำถูกความร้อนสูญเสียไปมันก็จะต้องสูญเสียไปบ้าง
อื ม อ๋อถ้าเป็นไปได้เลือกทานแบบสดดีกว่าเอาเจแบบทานผักสด
นะ ด้วยค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะแต่ถ้าเป็นผลไม้ล่ะคะ
ผลไม้จริงแล้วเนี่ยผลไม้ก็ต้องเป็นผลไม้ที่เป็นผลสดๆไม่ควรจะคั้นหรือว่าเอาไปปั่นใช่ใช่
แช่อิ่มหรือดองได้ไหมคะไม่ควร
แต่จริงแล้วตรงเทศกาลกินเจเขาก็จะเน้นไม่ให้ทานพวกของดองอะไรเงี้ยนะคะ
ได้ไหม อ๋ออันนี้ก็ไม่ได้อยู่แล้วอ๋อค่ะ
ใช่ค่ะ ถ้าให้ดีเน้นจากว่าอาหารเจจะเห็นได้ว่าเป็นอาหารที่แบบ ปรุงที่ผ่านกระบวนการเนาะต้มผักเละๆใช่ไหมคะผัดใส่น้ำมันเยอะๆ
อืม ค่ะ อา
ใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยเราก็ต้องอาศัยช่วยที่ทานเป็นของสดบ้างนะคะอย่างเช่น
อ๋อ
ถ้าเป็นอย่างที่เมนูคราวที่แล้วที่เป็นลาบเต้าหู้อย่างเงี้ยเราก็จะได้ผักสดมาใช่ไหมคะอย่างเงี้ยหรือไม่ก็ทานกับเป็นผักเป็นอะไรด้วยนะคะข้าวผัดเจเราก็ทานผักสดเข้าไปด้วยแล้วก็ทานผลไม้เนี่ยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ นะคะก็คืออาจจะต้องมันก็ทานได้เหมือนอาหารปกตินั่นแหละ
ค่ะใช่ค่ะ
ก็ต้องดูสัดส่วนตามความเหมาะสมเนาะไม่ใช่ว่าแหมทานเจทุกมื้อก็จริงนะแต่กินแป้งทุกมื้อเลย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่
นะคะอย่างเช่นผัดหมี่เจเนี่ยหลายคนบอกว่าแหมเห็นแล้วก็โอ้โหอดใจไม่ไหว
ใช่ค่ะ
นะคะแล้วทานทีเนี่ยโอ้โหก็ทานเยอะ
ทานเยอะและ
อย่างนี้พอหมดเจปุ๊บอาจจะน้ำหนักตามมาได้นะหลายคนค่ะ
อ้วน ใช่ค่ะและบางอย่างอย่างเช่นบางคนเนี่ยคือบางทีเนี่ยเขามาทำแบบเนื่องจากเราอาจจะติดในรูปลักษณ์นะคะก็คือมาทำให้เหมือนเนื้อสัตว์อะไรเงี้ยใช่ไหมคะก็
ค่ะ กุ้งหอยปูปลา
เป็นแป้งทั้งนั้นเลยนะคะตรงนี้ต้องระวังค่ะใช่
เหรอคะอ๋อเนี่ยที่เขาทำมาเลียนแบบเนี่ยอันนี้คือแป้ง
ใช่เป็นแป้งค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นในเมื่อเราคิดจะละเว้นชีวิตสัตว์แล้ว
ค่ะ
แหมเราต้องหาอะไรมาทดแทนเพื่อความสบายใจอีกหรือ
ค่ะ ใช่
ก็ได้นะแต่เราได้แป้งไปนะ
ใช่ค่ะ
ยิ่งทานเยอะก็ยิ่งแบบสะสมเข้าไปอีก
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ได้ห้ามซะทีเดียวเนื่องจากว่าเราอะเนาะก็ยังต้องติดอยู่ในรูปลักษณ์อะไรเงี้ยนะคะก็ทานได้เพียงแต่ว่าเราจะต้องไปลดส่วนอื่นๆลงใช่ไหมคะจะถ้าทานพวกนี้ปุ๊บไอ้เส้นๆที่นั่นเราก็อย่าไปทานเยอะที่เป็นข้าวแป้งตัวอื่นเพราะว่าพวกเนี้ยมันทดแทนกันได้อย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อา ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะนะคะอาหารเจที่คุณสุจิตอยากจะแนะนำคราวที่แล้วเป็นลาบเต้าหู้
ลาบเต้าหู้ค่ะ
ครั้งนี้อยากจะแนะนำเมนูอะไรคะ
จริงๆแล้วเป็นราดหน้าก็ได้
ราดหน้าต้องเป็นเส้นใหญ่เส้นเล็กเส้นหมี่ยังไงคะถึงจะไม่อ้วน
ราดหน้าค่ะ ได้ทุกเส้นนะคะอ้วนหมดอ้วนหมด
ได้ทุกเส้น อ้วนทุกเส้นเอาเส้นไหนอ้วนน้อยสุดคะ
ใช่อ้วนทุกเส้น น่าจะเป็นเส้นหมี่กับ เส้นเล็กนะคะ
เส้นหมี่กับเส้นเล็กอ้วนน้อยสุด
ถ้าเผื่อเส้นใหญ่นี่ก็จะแบบเขาจะมีน้ำมันแบบเวลาแกะเส้นออกใช่ไหมจะคลุกน้ำมันนะคะ
เยิ้มเลยอ๋อค่ะคือถ้าใครอยากจะลดน้ำหนักไปด้วยทานเส้นหมี่ราดหน้าก็ได้ราดหน้ามีประโยชน์ยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ได้ และนั่นจริงแล้วเนี่ยเป็นเมนูอาหารจานเดียวที่ค่อนข้างจะได้ครบนะคะอย่างเช่นก็มีผักใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ผักนี่ใส่ได้หลายอย่างเลย
ค่ะ
ผักคะน้า กะหล่ำปีข้าวโพด
ค่ะ
แครอท
อ
นะคะ บื รอกโคลีก็ได้
ม ค่ะ
นะคะ แล้วตอนนี้ในส่วนที่เป็นแทนเนื้อสัตว์เนี่ยก็จะเป็นเต้าหู้ แล้วก็ใส่เห็ดใส่อะไรได้หมดเลย
อืม
เห็ดสดก็ได้
ค่ะ
เห็ดหอมก็ได้ ได้ครบเลยค่ะ
คือราดหน้าเจก็น่าสนเหมือนกันนะถ้าเกิดว่าใครไปร้านอาหารเจแล้วนึกเมนูไม่ออก
น่าสนใจค่ะ ค่ะ
นึกถึงราดหน้าเจก็ได้
หรืออาหารตามสั่งก็ได้นะคะ ได้ครบค่ะเพียงแต่ว่าต้องให้ได้เต้าหู้ได้อะไร
อาหารตามสั่งก็ได้
เพราะเวลาเราสังเกตถ้าเผื่อเราทานอาหารเจเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเราทานได้ไม่ครบตามสัดส่วนเนี่ยจะรู้สึกหิวเร็ว
ใช่หิวแล้วก็โหยมากๆเหมือนไม่ได้ทานอะไรเลยแต่ว่าจริงๆแล้วโอ้โหทานไปขึ้นมาถึงคอแล้วด้วยซ้ำนะคะ
นะคะ โหยมากใช่ค่ะ ค่ะ ใช่ ให้ทานแค่นี้พอนะคะ ไม่ต้องถึงคอ
ค่ะ ไม่ต้องเอาแค่ไหนนะคะคุณสุจิตคะแค่นี้พอถ้าขึ้นมาถึงข้างบนนี่ถือว่า
<chuckles> แค่นี้ค่ะ แค่นี้ ค่ะ แสดงว่าโอ้โหอิ่มมากแล้วค่ะ
อิ่มมากไม่ควรก็คือคุณจะต้องแบบ
ไม่ควรทุกอย่างเลยค่ะ
รู้จักคำว่าพอดีบ้าง
เพราะได้ค่ะ
นะคะทีนี้นะคะในส่วนของการเก็บรักษาอาหารเจล่ะคะ
ค่ะ
บางคนก็อาจจะนิยมแหมรสชาติอร่อยเหลือเกิน แบ่งไว้เก็บค้างคืนไว้สักหน่อยพรุ่งนี้เนี่ยเอามาทานรสชาติจะได้เข้มข้นขึ้นเป็นยังไงคะ
ค่ะ ค่ะ จริงๆแล้วเวลาการปรุงอาหารเจเนี่ยปกติเวลาถ้าเผื่อเราอุ่นไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยรสชาติมันจะเข้มข้นนะคะ
ค่ะ
อย่างเช่นพวกต้มพะโล้หรือว่า
ค่ะ จับฉ่ายอย่างเงี้ย
จับฉ่ายอย่างเงี้ยใช่ไหมมันจะเค็มมากขึ้น
ค่ะ
จริงแล้วตรงนี้ถ้าเผื่อยิ่งต้มนานยิ่งอะไรจะคุณค่าทางโภชนาการก็ลดลงนะคะใช่เราก็อาจจะต้องมาเติมผักเติมอะไรบ้างแต่อย่าเก็บไว้นานนะคะ
น้อยลงนะ ค่ะ
อาหารที่ดีเนี่ยก็ควรจะปรุงสุกและทานสุกใหม่ๆนะคะ เวลาเราไปเลือกทานตามร้านเหมือนกัน
อืม ค่ะ
นะคะ พยายามเลือกที่ร้อนๆแล้วก็ปรุงให้สุก หรือแต่ถ้าเผื่ออุ่นตลอดก็ไม่ดีนะคะ อย่างพูด
อ๋อ
เวลาที่ขายนะคะแบบบางทีเราไม่รู้ว่าเขาคนมานานเท่าไหร่นะคะถ้าให้ปลอดภัยก็ต้องถ้าเผื่อเป็นของกรมอนามัยก็เลือกดูร้านที่มีป้าย
เออค่ะ ค่ะ
Clean Food Good Taste นะคะ
อ๋อ
ตรงนี้ก็คือรับรองได้ว่าตรงนี้ก็สะอาดนะคะ
ค่ะนะคะถ้าเป็นไปได้อาหารทุกประเภทไม่จำเป็นต้องอาหารเจนะ
ค่ะ ค่ะ
อย่าอุ่นและทานบ่อยๆ
ค่ะ
นะคะพยายามเน้นที่ปรุง
สุก
สด
ค่ะ
สดๆและสุกๆแล้วรับประทานตรงนั้นเลยแต่ถ้าเก็บไว้ก็ไม่ควรจะเก็บไว้
ค่ะ ใช่ค่ะ นานเกินนะคะสักมื้อสองมื้อก็น่าจะพอแล้วนะค่ะ
แหมนะคะ เท่านั้นก็พอแล้วนะคะพยายามอย่าเก็บไว้นานเกินนะคะเพราะไม่งั้นอาจจะสูญเสียคุณค่าทางโภชนาการไปมากขึ้นมากขึ้นนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนสักครู่หนึ่งนะคะและเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาพูดคุยกับคุณสุจิตแขกรับเชิญของเรากันต่อสักครู่ค่ะ
ค่ะ ด้วยค่ะค่ะ
สนับสนุนรายการโดย ปตท.พลังที่ยั่งยืน และ www.bangkokvoice.com
ทำไมมนุษย์ถึงบินไม่ได้
นี่คือคำถามที่ถูกตั้งขึ้นเมื่อหลายร้อยปีที่แล้ว และมันก็ได้ขับเคลื่อนมนุษย์ให้ทะยานข้ามขีดจำกัดของตัวเอง ทำให้ชีวิตผู้คนก้าวหน้า ผ่านยุคแล้วยุคเล่า ทำให้ความรู้ของมนุษยชาติก้าวไปไกลสุดขอบจักรวาล กลุ่มปตท.เชื่อว่า พลังของคำถามจะสร้างความรู้ทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สร้างนวัตกรรมและนักวิจัยรุ่นใหม่ รวมทั้งต่อยอดการศึกษาไทย เพื่อขับเคลื่อนประเทศให้ก้าวไปข้างหน้า
เป็นไปได้ไหมครับ ถ้าเราจะเดินทางได้เร็วกว่าแสง
ครั้งเดียวได้ทั้งเที่ยวทั้งเชียร์กีฬาชายหาดสุดมันในมหกรรมกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 ริมชายหาดจังหวัดภูเก็ต 14-23 พฤศจิกายนนี้ ร่วมแสดงพลังสามัคคี ร่วมชม ร่วมเชียร์ และร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ต้อนรับมหกรรมกีฬาของชาวเอเชีย ชมการชิงชัยกีฬาชายหาด 26 ชนิดกีฬา Asian Beach Games ครั้งที่ 4 มหกรรมกีฬาของคนเอเชีย โดยกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา